สวัสดีค่ะ พี่น้องปองกกและพี่น้องปองปายมื้อนี้ก็มาพ้อกับวิถีอีสานแล่นฟังลำค่ะพี่น้องมื้อนี้วิถีอีสานเอาข่าวดีมาฝากพี่ต้อนน้องค่ะพี่น้อง การหวนคืนวงการเนาะค่ะของท็อปนรากรเนาะค่ะ แห่งบ้านระเบียบวาทศิลป์เนาะค่ะ ค่ะ วันที่ ยี่สิบสี่เนาะค่ะมกราเนาะค่ะเพจพ่อเอ๊ะเนาะค่ะ ระเบียบวาทศิลป์ก็ได้โพสต์เนาะค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ลูกชายเนาะค่ะที่จะได้กลับมาเนาะค่ะเคียงข้างพ่อเนาะค่ะแล้วก็ชาวระเบียบเนาะค่ะ ซึ่งก็มีแฟนคลับแฟนเพลงหลายท่านเนาะค่ะ ดีใจเนาะค่ะ อยากเห็นภาพแบบนี้เนาะค่ะ เกิดขึ้นบนเวทีระเบียบเนาะค่ะพ่อเอกก็ได้โพสต์ว่าเจอกันแน่นอนนะคะ กุมภานี่ค่ะพี่น้อง จั่งใดกะฝากพี่ต้อนน้องเป็นกำลังใจเนาะค่ะ ให้ทีมงานระเบียบเนาะค่ะ แล้วก็พ่อเอ๊ะเนาะค่ะ แล้วก็รอชมผลงานเนาะค่ะ ด้านหน้าจอเนาะค่ะ ของทีมงาน ระเบียบวาทศิลป์พ่อเอ๊ะเนาะค่ะมื้อนี้วิถีอีสานดีใจหลายค่ะพี่น้อง เอาความรู้สึกความดีใจเนาะค่ะ มาฝากพี่ต้อนน้องค่ะเล่าข่าวค่ะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้วิถีอีสานแล่นฟังลำเพื่อจะมาอ่านข่าวสารให้พี่น้องฟังอีกแน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ อ่านบ่ค่อยเก่งปานใดค่ะ ต้องขออภัยเนาะค่ะ ในสิ่งที่ว่าผิดพลาดประการใดเนาะค่ะ อีกอย่างก็ขอเป็นกำลังใจเนาะค่ะ ให้พี่ท็อปนรากรเนาะค่ะ อยากเห็นบนเวทีระเบียบเร็วๆเนาะพี่น้องสำหรับมื้อนี้วิถีอีสานลาไปก่อนพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ